โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้ดูกิจกรรมในเกม ROV กันเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เนาะ ก็เป็นวงแหวนเวทวายร้าย เพียง 30 คูปอง รุ่นรับ skin ของมีน่ากับไฮยาเตะเนาะ ก็มีทั้งหมดอันนี้เขาโชว์กี่ skin นะ อย่างละ4เนาะไฮยาเตะ4แล้วก็มีน่า4โดยเป็นวงแหวนเวทวายร้ายเพียง 30 คูปอง ลุ้นรับ skin ไฮยาเตะกับมีน่า สุ่มครบ 5 ครั้งการันตีเหรียญ skin วายร้าย 1 เหรียญ1ชิ้นทันที ระยะเวลาของกิจกรรมก็คือ 25 ธันวาคมจนถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะ ใครสนใจก็คลิกเลยนะเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ให้ทุกคนดูกัน โอเค เดี๋ยวไปที่หน้าร้านค้ากันเลยละกันเนาะ
Let me show you the ways of the ninja.
เป็น skin ของไฮยาเตะเนาะ มาที่วงแหวนเวทอัญเชิญอันนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกไปก็ 30 คูปองก็คือต่อการเล่น 1 ครั้งใช้ 5 คัมภีร์เนาะ เราสามารถใช้คัมภีร์ที่เราสะสมจากก่อนหน้านี้มาเล่นได้นะ เดี๋ยวมาดูอัตราการออกก่อนละกัน เริ่มที่ วงแหวนเวทวายร้าย 25 ธันวาจนถึง 31 ธันวา การเล่น 1 ครั้งใช้ 30 คูปอง พิเศษการันตี 1 เหรียญ skin วายร้ายในทุกๆการเล่น 5 ครั้ง ฮีโร่หรือ skin ถาวรโอกาสออก 1.20% เหรียญ skin วายร้ายโอกาสออก 37.25% น่าสนใจนะ อีโมจิเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วนรวมอยู่ที่ 61.55% แต่เราว่ากิจกรรมเนี้ยคือมันมีข้อน่าสนใจอยู่ 2 อย่างก็คือทุกๆ 5 ครั้งอ่ะการันตี 1 เหรียญเลย แล้วก็อีกอันนึงเหรียญ skin วายร้ายโอกาสออก 37.25% ก็โอกาสออกค่อนข้างสูงอยู่ แต่ฮีโร่หรือ skin ถาวรโอกาสออก 1.20% นี่คือ ไม่อยากหวังเลยอะ <laughs> เราว่าหวังที่เหรียญนะน่าสนใจเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ เดี๋ยวมาดูว่ากิจกรรมนี้มีฮีโร่มีเรียกว่าอะไรมี skin อะไรบ้างกันลังเดี๋ยวกดเข้าไปดูเลยละกันเนาะ ฮึบ ก็มีของหายากก็จะเป็น skin ไฮยาเตะเนาะ skin มีน่าแล้วก็มีฮีโร่ไฮยาเตะ ฮีโร่มีน่าเนาะก็น่าสนใจเนาะเรามากดดูของแล้วก็มีเหรียญ skin วายร้ายมี1เหรียญ20เหรียญ5เหรียญ3เหรียญแล้วก็2เหรียญเนาะ มาดูของรางวัลทั้งหมดกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ ก็เดี๋ยวกดเข้าไปตรงนี้ โอเคกดเข้ามาแล้ว ก็ ถ้าไม่รวมฮีโร่เนาะก็จะมี skin อย่างละ4มีไฮยาเตะ4มีน่า4เหรียญ skin ไวร้าย1ชิ้นถึง20ชิ้นกล่องชิ้นส่วน rune 500ถึง750เอฟเฟกต์1วันแล้วก็อีโมจิ1วันเดี๋ยวไปดูกันเนาะมี skin อะไรกันบ้างไป
As swift as the wind, as gentle as the forest. I am the Ghost Walker.
ผีตาโขนออกโรงแล้วจ้า
Let me show you the ways of the ninja. Let me show you the ways of the ninja.
For the Lady of Vengeance. I thirst. Bow before the Lady of Vengeance. Bow before the Lady of Vengeance. Death lurks behind every corner.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Mellotopup เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย ครับสำหรับใครที่สนใจแล้วมากดแลกเปลี่ยนตรงนี้เนาะ ก็เอาเหรียญมาแลกของรางวัลได้ตรงนี้เนาะ ก็ตอนนี้เราจะเหลือแค่ skin เดียวของไฮยาเตะที่เรายังไม่มีเนาะใช้ 12 เหรียญ เดี๋ยวเราขอไปคิดดูก่อนระหว่างสุ่มรีวิวเนาะว่าเราจะเอาให้ได้ทั้งเหรียญ 12 เหรียญเพื่อ skin ไฮยาเตะนี้เลยหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวลองมาสุ่มกันเลยเนาะในหน้าร้านค้า เดี๋ยวมาเริ่มกันที่วงแหวนอัญเชิญอันนี้นะ โอเค เรามีอยู่ 41 คัมภีร์เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กี่เหรียญละกันใน 41 คัมภีร์เนาะ โอเค เดี๋ยวมาลองกันเลยละกัน เริ่มจากเอา 5 ครั้งเลยละกันมา ดูซิว่าจะได้กี่เหรียญ ฮึบ กี่เหรียญ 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 ได้มา 3 เหรียญนะ น่าสนใจอยู่นะ ได้มา 3 เหรียญ เดี๋ยวสุ่มต่อแล้วกัน เอาสุ่มทีละครั้งเนาะ มา ชุบ ว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มา skin มา เฮ้ย มันก็ดูออกง่ายนะเนี่ย หรือมันแบบหลอกเราหรือเปล่าแบบ ทำให้เราแบบเรียกว่าดีใจฟรี อ่ะ เริ่มเป็นรูนละ <laughs> เริ่มละ เริ่มเกลือ ต่อสิได้อะไร เริ่มเกลือ เอาไงดีอ่ะ จะสุ่มต่อหรือไปต่อหรือเอาแค่นี้ดี 144 คัมภีร์ขอคิดแป๊บหนึ่งนะ แต่ skin ไฮยาเตะเราก็อยากได้ไง เดี๋ยวขอชั่งใจแป๊บ โอเคครับ แล้วลองมาดูแล้วกันเนาะ เริ่มที่อันนี้เลย ครั้งเดียว เราไปทีละครั้งแล้วกัน เพราะว่า จะได้ไม่เกินไง กลัวได้เกิน พอได้เกินเราก็เอาไปแลกอะไรไม่ได้เนาะ ได้มา5แล้ว ไปต่อ ฮึบ เฮ้ย ออกอีกแล้ว เฮ้ย ออกรัวๆเลยนะ ขอเหรียญรัวๆเลยนะ หรือไม่ก็แบบ20เหรียญมาเลยก็ได้ ทีเดียวพอ <laughs> เป็นไปได้ปะ <laughs> ไม่ได้ ได้เป็นรูนะ ต่อ มา ฮึบ นี่ได้เหรียญไวไลท์ 7แล้ว เท่าไหร่ ขาดอีก6 เอ้ย ไม่ใช่6 ขาดอีก5ไปต่อ เฮ้ย ชุบ skin ต้องออกแล้ว <laughs> ฮึบ โอ้ย 8แล้ว ขาดอีก4โอ้ย โทษทีครับ นี่ 9แล้ว 9แล้ว ฮึบ ขอปฏิเสธไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย อีก2เหรียญเองตื่นเต้น เฮ้ย ได้ไหมได้ปะ เฮ้ยเอาอีโมจิอ่ะโอ้ย อีกแค่2เหรียญเองเอา2เหรียญมา มา น่า อีกสักครั้งต้องได้แล้วเปล่าจะจบ ไม่ได้อ่ะอีกแล้วเอง เฮ้ย เร็วออกมาได้แล้ว เฮ้ย ทำไมหลังๆมันเกลือจังอ่ะรู้ว่าเราอีกอันเดียวเหรอ แกล้งเราเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย โมโหแล้วนะ เฮ้ย อะไรวะ ต้องได้แล้วนะรอบเนี้ย สบายใจ ได้สักทีโอเคเดี๋ยวแรกเลยแล้วกันเนาะ เสียไปเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวขอคำนวณกัน แต่เราอยากได้ skin นี้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะก็สนใจอยู่สำหรับ skin นี้เนาะ ก็เสียไปทั้งหมด41คัมภีร์กับอีก414คูปองเนาะ ก็เยอะอยู่อะประมาณ600คูปองได้มั้งถ้าคำนวณเป็นเงินเนาะ
Swift as the wind, as gentle as the I am the Ghost Walker.
ประมาณนะ ก็ใครสนใจก็มาได้นะเดี๋ยวเรารีวิว skin นี้ทุกคนดูกัน เย้ <laughs> เย้ เป็น skin หนึ่งในเหมือนหนึ่งในไม่กี่ skin เนาะที่แบบเป็น ไฮยาเตะที่แบบว่าไม่ได้สวมหน้ากากปะมันจะแบบเป็นเอียงๆเอาเนาะ ก็ท่าว้าไม่มีอะไรเนาะแต่เอฟเฟกต์ดีมากเราแนะนำ skin นี้ทุกคน
To earn a ninja's loyalty,
ถ้าโจมตีก็ปกติ ก็สวยนะเนี่ย
you must pay dearly.
สวยสวย เดี๋ยวมาดูพวกเราต้องโจมตีกันเนาะ อันนี้เป็น passive ของ skill 2เนาะเมื่ออยู่ใกล้ศัตรูก็จะแบบมีวงแหวนขึ้น แล้วก็มาโจมตีศัตรูก็จะแบบอุ้ยสวยอะชอบ โอเคเดี๋ยวมาดูที่ skill 1กันแล้วกันนะเฮ้ยมันใช้ได้เลยนะ ชอบชอบชอบ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังสำหรับ skin นี้ ได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ skill 2เนาะทำให้เคลื่อนที่เร็วขึ้น ปึ๊บ แล้วมาดู ultimate skill กันนี่แน่เดี๋ยวขอสักรอบแล้วกันวนให้ครบรอบก่อน โอเคมา ultimate skill กัน เฮ้ย ultimate ก็สวยใช้ได้ใช้ได้ที่เราอวย skin นี้สุดๆเลยก็ประมาณ 600-700 คูปองได้แหละสำหรับ skin นี้ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ ก็โอเคแหละเนาะสำหรับ skin นี้ โอ้ติดใจ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะดูไฮยาเตะเต้นสักหนึ่งไหมนี่ โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ ก็จะเสียไปประมาณ 600 คูปองเนาะถ้าใครแบบไม่มีคัมภีร์ก็จะประมาณ 600 คูปอง ก็เสียกันไปกี่คูปองสำหรับกิจกรรมนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เราเสียประมาณ 600-700 คูปองประมาณนี้เนาะก็ฝากสปอนเซอร์ของทั้งสองร้านด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อีกเพจหนึ่งคือเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเนาะใช้เพียงเลข Open ID ใครสนใจก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจของทั้งสองเพจไว้ใต้คลิปนี้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วยขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย